Blox Fruits แต่ในคลิปนี้ผมจะมาตีเจ้าทะเลหนึ่งร้อยตัวจะเป็นยังไงไปดูเลยครับผม โอเคครับทุกคนนี่ก็เป็นตัวแรกทุกคนเรียบร้อยครับได้ตังมาเยอะเลยครับผมมีคูณสองด้วยนะตอนนี้ใช่ครับตัวที่สองเรียบร้อยแล้วก็ตัวที่สามครับผมนี่ผมผมว่า เอ เอฟ เค ที่โลกสามนะทุกคนใช่มันได้เกิดเยอะไงเพิ่มมาเกิดสามตัวตัวที่สี่ครับเรียบร้อยตุยเรียบร้อยผมอยากรู้ว่าผมได้ตังค์เท่าไหร่เว้ยทุกคนคือตอนแรกผมมีตังค์น้อยมากเว้ยตังค์ผมแทบไม่มีเลย โอเคตัวตัวหกเลยทุกคน นี่ตายโอเคตีตังค์สองล้านแล้ว รู้สึกว่ารอบนี้จะมาหลายตัวทุกคนดิ ว้าวมาหลายตัวจัดเลยเอาตายไปหนึ่งตัว นี่ โอเคตัวที่แปดนะทุกคนนี่เรียบร้อยตัวที่แปดก็ตายเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวตัวที่เก้าแล้วนะครับผมโอ้โหโดนยิงมาเรียบร้อยตุยตัวที่สิบนะครับเรียบร้อยโอ้โหนี่เกิดสามตัวแล้วทุกคนไม่ลุยกันต่อลุยกันต่อนี่ยิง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 ตายไหมไม่ตายวะ ตัวสิบเอ็ดตัวที่สิบเอ็ดตายโอเคโอเคตัวที่สองก็ตายพอดีโอเค เรียบร้อยครับผมตัวต่อไปก็คือตัวที่สิบสามร้อยตายอีกแล้วโอ้โหโคตรโคตรเร็ว ทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับแค่มาลองว่าผมได้ตังค์เท่าไหร่แค่นั้นเองนะ มา ชึบ อุ้ยอุ้ยคือผมได้ของ drop item เยอะมากเลยอะซึ่งผมมีอยู่แล้วไงผมไม่รู้จะไปทำอะไร มีเยอะจัดอะ ถ้าไม่ผมไม่ตันนี่ผมน่าจะได้เวลเป็นร้อยนะเพราะว่าผมตีร้อยตัวได้เวลหนึ่งร้อยตัวได้เวลหนึ่งร้อยเวลเลยอะทุกคนใช่ปะโอเคแต่ว่าตอนตัวสิบแปดทุกคนเรียบร้อยตุยตัวสิบเก้านี่ยิงใส่ไปเพราะผมใช้เป็นผลแมกมานะครับผมแล้วก็ขาไฟซันจินะครับผมนั่นแหละทุกคนมันมันทำ damage ได้ง่ายกว่าไง โอเคเรียบร้อยแล้วดาบซุยๆไม่รู้ว่ามาทำไมเหมือนกัน มาแล้วนี่เกิดหลายตัวแล้วครับผมผมเปลี่ยนเป็นดาบ saber นะเพราะ saber มันทำ damage ง่ายกว่านะทุกคนนะ ง่ายกว่าซุยๆเยอะเลยแล้วก็แรงด้วยนะครับ โอเคตาตัวที่ยี่สิบหกนะครับผมต่อไป ตายโอเคเรียบร้อย ตัวที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมเรียบร้อยตายห้าโคตรชิวตัวที่ยี่สิบแปดนะครับผมนี่มาหลายตัวทุกคนตายหนึ่งตายหนึ่ง ยิงไปยิงยิงเรียบร้อยตายไหมไม่โอ้โหผมโดน stun โอเคตายหนึ่งตัวครับตัวต่อไปตัวที่สามสิบเรียบร้อยนะครับผมเอ้ยขาดเจ็ดสิบตัวทุกคน โอเคตัวที่ห้าสิบแล้วทุกคนตอนนี้เดินมาเดินทางมาถึงครึ่งทางเลยทุกคนผมใกล้ได้ใกล้ครบแล้วตัวแล้วทุกคนอีกครึ่งหนึ่งนะตัวห้าสิบสองตายเรียบร้อยตัวต่อไป นี่ห้าสิบสามนะครับผมเรียบร้อยตายนี่เกิดหลายตัวเลยครับห้าสิบสี่ตายเรียบร้อย ตัวต่อไปห้าสิบห้าตายโอเคเรียบร้อยครับโคตรชิลโคตรสบาย โอเคแล้วก็ขออนุญาตตีก่อนเรื่อยๆทุกคนเหลือหลายตัวเลยนะผมเหลือประมาณหกสิบตัวได้นะทุกคน โอเคตัวห้าสิบเก้าแล้วนะครับผมโอ้โหโดนยิงมาอะไรมันเกินสามตัวบ่อยมากทุกคนแนะนำนะครับว่าใครที่อยากให้ผมสอนวิธีหาก็คือบอกได้นะทุกคนแต่ว่าจริงๆในทูก็มีเยอะแยะแหละทุกคนจริงๆมันหาง่ายมากเจ้าทะเลอ่ะ โลกสองก็ง่ายโลกสามก็ง่ายนะทุกคนใครอยากมาฟาร์มตังก็มาฟาร์มจากเจ้าทะเลได้นะ มันได้เยอะมากครับผม ถ้าไม่มีคูณสองก็ได้หนึ่งร้อยไม่ใช่ถ้ามีคูณสองก็ได้หนึ่งแสนใช่หนึ่งแสน ถ้าไม่มีถ้ามีคูณสองก็ได้ประมาณสามแสนนะทุกคน เยอะมากนะครับผมแล้วก็ได้ fragment ด้วยเนาะเออโคตรดีของมันดีมากทุกคนแนะนำให้ไปเล่นกันนะ โคตรดีหาหาเยอะๆนะทุกคน เผื่อถ้าใครเล่นทุกสองมีโอกาสได้ไอ้ที่เศษหนวดดำด้วยนะครับผมโอเคเราขออนุญาตปามันนึงนะเดิมเดิมเดิมแป๊บนึงเรื่องเจ็ดเออไม่ใช่วิวตัวที่เจ็ดสิบแล้วทุกคน โอเคเราขออนุญาตตีเรื่อยๆนะครับครับผม โอเคทุกคนนี่ตัวที่เก้าสิบแล้วนะครับผมเออผมไม่ได้พูดนานเลยเมื่อกี้คือผมขี้เกียจพูดผมเลยตัดมานี่เลย คิดก็ฟังเพลงไปได้มันเพลินแล้วกันทุกคน ตัวที่เก้าสิบเอ็ดแล้วนะครับผมก็ขอขออย่าใช้ skill ใกล้ๆแล้วกันไม่ได้แรงเรียบร้อยตาย เรียบร้อยดีตัวที่เก้าสิบสองก็ตายเมื่อกี้ใช่ไหมก็อีกก็สองอ่ะเอ้ยตัวที่เก้าสิบสองโอเคตายตัวต่อไปเก้าสิบสามตัวที่เก้าสิบสามนะครับผมดีโดนไป ชุบชุบหลบทุบลัดหลบขวาปั๊บตรงนู้นดีกว่า ว้าโดนยิงตกน้ำโอเคตัวที่เก้าสิบห้านะครับผมเมื่อกี้ผมได้สองตัวรวดไง แป๊บนึงผมขออนุญาตตีก่อนแล้วกันนะครับผมตีตีได้ สวยจะตายไหมไม่ตายไหม เฮ้ย เฮ้ย โอเคเรียบร้อยตัวที่เก้าสิบหกเลยนะครับผม ชึบชึบเรียบร้อยตัวต่อไปตัวที่เก้าสิบเจ็ดนะครับผม นี่นี่ โอเคตายไหมไม่ตายทุกคน โอเคทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมผมอุตส่าห์มาตีในร้อยตัวนะครับกดเลยนะเห็นไหม ไอ้ตัวที่เก้าสิบแปดนะครับผมตัวต่อไปครับผมตัวที่เก้าสิบเก้านะครับใครแค่ตัวเดียวเอง ขอนี่ก่อนโอเคเก้าสิบเก้าตายมาครับผมตัวสุดท้ายนะครับผมรอก่อน โอเคครับตัวสุดท้ายครับตัวที่หนึ่งร้อยแล้ว จบคลิปสักทีครับนี่ นี่โอเคยิงปุ๊บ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  อย่ายิงมานี่เราหาที่หลบก่อนโอเคครับครบเรียบร้อยครับหนึ่งร้อยตัวเย้ โคตรดีใจมากได้ตังค์โคตรเยอะ โอเคครับทุกคนซึ่งผมได้ตังค์มา สามสิบหกล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก เบลีนะทุกคนแค่เข้าใจใหม่ผมในคลิปหน้านะผมแล้วทุกคนนะผมจุ๊บ
ทำตัวเสลอคิดว่าหล่อมากมั้งทำตัวสะทุนคิดว่าเท่มากมั้งบอกว่าตัวเองดีอย่างงู้นดีอย่างนี้กูถามหน่อยทำแบบนี้คิดว่าหล่อมากมั้งโถไอ้กระจอกคิดว่าเจ๋งมากมั้งสัตว์บอกกูเฮียเออมึงดีมากมั้งมีดีแต่พูดคำสลุกันกระทำโคตรขี้หนูโถไอ้หอกคิดว่าหล่อมากมั้งเอากูไปพูดคงสนุกปากอะอยากจะเข้าเฟรมแต่กูหยุดฉากอะมึงเป็นได้แค่ตัวประกอบไม่มีวันเจอคำตอบเพราะยังไงกูก็สุดกว่าอยากเก็บความลับแต่สุดหลุดปาก